ไอ้เจ้าพวกหอยโข่งเนี่ย เอาจริงก็ยังดูไม่ออกนะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย แต่ที่ที่ที่เคยดูเห็นเวลาเขาผสมพันธุ์กันนะเนาะ เวลาเขาปากมา ผสมกันนะก็จะเห็นว่า จะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ก็คิดว่าตัวผู้อะ ตัวเล็กกว่าอยู่แล้วแหละ เพราะตัวที่ไข่ส่วนใหญ่ที่เวลาแอบดูเขาไข่อะมันก็จะเป็นตัวตัวใหญ่ๆอ่าเนี่ยก็น่าจะเป็น ตัวผู้กับตัวเมียเนาะคู่หนึ่ง ส่วนเจ้าหอยจุ๊บนี่เองก็ พันธุ์ไม่แน่ใจน่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นสองมันมันมีทั้งเพศเมียเพศผู้ป่ะอยู่ในตัวป่ะ <laughs> อันนี้เป็นงัดมาจากดินครับ ก็ ก็ดีนะมันยังมีพวกนี้ผมพยายามสร้าง สร้างธรรมชาติสร้างอะไรให้มัน ยังไงอะให้มันกลับมาเหมือนเดิม จริงๆก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรหรอกก็คือว่าพยายามปล่อยพยายามไม่ใช้สารเคมีพยายาม ให้มันมีเจ้าพวกนี้เยอะๆให้มันกลับมามีเหมือนเดิมพอผมก็เคยเพาะนะหอยโข่งอะ เพาะสักพัก ฟักเอาไข่ไปฟักโอ้ยก็ได้ไข่ได้ลูกเยอะนะแล้วก็มาปล่อยคืนธรรมชาติ โดยปล่อยคืนแถวๆบ้านนี่แหละข้างๆบ้านนะที่เป็นสวนเป็นร่องน้ำเป็นอะไรอะ